ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ มานำเสนอเลข สามตัวนะครับ จับสามตัวก่อน แต่ ให้พี่น้อง ให้เบิ่งให้ภาพรวมไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิมา ตัดให้ ทีหลัง ให้ไปเล็งๆไว้ว่าพี่น้องมักตัวใด ชอบตัวใดก็ คือ ตอนนี้ก็คือจับคู่ก็คือหลายตัวอยู่ครับ หลายคู่อยู่ สองตัวผมก็บ่ทันได้ตัด ผมสิจับเป็น สามตัว ไว้ก่อน ให้พี่น้องพิจารณาเล็งๆไว้ก่อน เดี๋ยว มื้อโค้งสุดท้าย ผมสิตัดให้ เหลือ สามหางคือเก่าครับ ตอนนี้ก็มานำเสนอชุดเต็มก่อนนะครับ ชุดเต็มนี่มันก็ คันสิเบิ่งแล้วก็มันก็สิหลายหาง แต่ยังบ่ทันได้ขีดเส้นใต้ยังบ่ทันเน้นครับ แต่ว่าอยู่ใน ภายใน หมวดนี้แน่นอนครับ ผมก็สิยกออกมา ตัดสามหางแล้วก็สองตัว แล้วก็สิ เน้นบนล่างให้นำ ก็ ผู้ใดก็ ย้าน พลาด ก็คือ ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ บางทีมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้อง เอาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ แต่ว่าสิให้มีว่าแนวว่าตัวนี้สมควรสิเป็นล่าง สมควรสิเป็นบนเนาะครับเนาะ ก็ เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ ทางช่องเฮ็ดคลิป ครับ ก็มีหยังก็มีแนวมานำเสนอดีๆก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ เห็นได้รับชมครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็น คือเฮ็ด เป็นสามตัวไปก่อนนะครับ ให้พี่น้อง มาเบิ่งมาเล็ง แต่ว่าตอนนี้ เซียนเองก็บ่ทันได้เน้นให้ ก็ แค่มานำเสนอแค่ว่าจับ ให้มันเป็น สามตัวบน เดี๋ยว โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็สิมา ตัดให้คือเก่าครับ สามหาง ก็ เพื่อว่า พ่อแม่พี่น้องไปหยิบไปจับ คืองวดก่อนเนาะครับเนาะ ให้เลือกเอา บ่แม่นว่า ให้ไปซื้อทั้งหมด มันหลายหางครับ ให้เลือกเอา ให้เป็นแนวทาง พอได้ว่ามี แนวทางอัน ตัวนั้นตัวนี้ บางคนเพิ่นก็คิดบ่พ้อว่า เอ๊ะสิเอาตัวหยังไปใส่กับตัวหยังจั่งซี้นะ พอได้เป็นแนวทาง พอให้เป็น แนวไปซื้อ ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ เผื่อมันออกเลขท้ายคืองวดว่างยานี่ ให้เลือกเอาบ่แม่นว่าให้ซื้อทั้งหมด ให้เลือกที่เจ้าของมัก ครับ เพราะว่า เรา พิจารณาเอาครับ คันไปซื้อเบิดก็สิหลายหางเติบอยู่ อ๋อตัวเจ้าของมักเนาะครับเนาะ คิดว่ามันสิมา คิดว่าตัวนั้นสิมาจั่งซี้นะ บ่ต้องไปค้ำทางครับ เพราะว่า อันนี้คัดมาให้แล้ววิเคราะห์มาให้แล้วแต่ว่า เพียงแต่ว่าบ่ทันได้ตัดซื่อๆครับ คิดว่าคำนวณคิดว่ามันน่าจะมาเนาะ บ่เป็นไปได้เนาะพี่น้องมันก็บ่มีไผรู้ดอก เซียนนี่ก็เดาคือกันล่ะ เดาวิเคราะห์ว่ามันน่าสิมา มันบ่มีไผรู้เห็นได้ดอกว่า มาแน่นอน 1,000% ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ เล่นหยังหยิบหยัง ลงทุนหยังก็ พิจารณาดีๆครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ ก็เบิ่งดีๆพิจารณาดีๆ บ่แม่นว่า ให้ไปซื้อทั้งหมดเดะครับเอาที่ตัวที่ท่านชอบ แต่ว่าคลิปนี้ ยังบ่ทันได้สรุปครับ แค่ว่าเอาภาพรวม บางคนเพิ่นก็อยากได้ จับ3ตัวให้แหน่จั่งซี้นะ เพียงแต่ว่าเซียนบ่ทันได้ตัดให้ซื่อ ครับ คอยเบิ่งคอยเล็งเอาครับมักตัวใดชอบตัวใดก็จั่งพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ ทางช่องเองก็ มานำเสนอเพื่อ ให้เป็นแนวทางให้เป็นตัวเลือก แค่นั้นล่ะครับเพราะว่า ก็บ่ได้มาชักชวนชักจูงอิหยังดอกมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องมี ช่องทาง ได้เล็งได้ไปหยิบจับรัฐบาลเนาะครับเนาะ บางเทื่อผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นจับคู่บ่เป็น สิเอาอันใดน้อ มาจับใส่ตัวใดน้อ เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นเอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้บางคน เพิ่นก็เฮ็ดเป็น บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะครับ เพิ่นก็ มีสูตรเป็นส่วนตัวของเพิ่นคือกัน <coughs> อันนี้ก็ บ่ได้มามอมเมาพ่อแม่พี่น้อง หนวกหูจักหน่อยครับรถเขาเจ้าทำงาน เสียงดังจักหน่อย ขอโทษขออภัย <coughs> โทษทีครับ คิดว่า งวดนี้ก็สิเข้าคือเก่าล่ะครับ เข้าคือเก่านั่นล่ะ คลิปนี้สูตรนี้ก็ รวม ทั้งสองสูตรเลยครับ รวมจับหน้าดึงหลัง รวมให้แล้ว ผู้ใดมักจั่งใดก็ เลือกเอาแต่ว่าตอนนี้หลายหางอยู่ รู้สึกว่า แป๊บหนึ่ง บ่ได้นับ ที่จับคู่ไว้เนาะครับเนาะ จับคู่ไว้นี่ก็มีแค่ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12นี่บ่ทันได้ตัดครับ12หางนี่ให้เป็นทางเลือกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย ผมสิมาตัดให้ มันเหลือ3หาง แล้วก็เลข2ตัวคือเก่าครับ แต่ว่างวดนี้สิมีพิเศษ สิแนะๆว่าตัวใดสมควรจะเป็นล่าง สมควรจะเป็นบน เดี๋ยวผมสิพิจารณาดีก่อนครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังตัดสินใจบ่ทันได้เพราะว่าเลขยังบ่ทันได้นิ่งครับ เพราะว่า มันต้องมีเลขมาตัดครับ เลขมาตัด ฮ้อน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  แป๊บหนึ่ง ต่อไปนี้ก็ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับ พิจารณาดี ครับ นี่ล่ะเลข ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันหลายอยู่ครับ มันก็เป็นหลายหางอยู่ครับ เพราะว่า ยังบ่ทันได้ตัดครับ เดี๋ยว โค้งสุดท้ายผมสิมาตัดให้ ไป เร่งๆไว้ก่อนครับ มักตัวใดชอบตัวใด ผมก็จะมาตัดอยู่ในนี่แหละครับ อยู่ใน12หางนี่แหละ เดี๋ยว สิเน้นบนล่างให้นำ เนาะ พิจารณาเอาครับแคปเอา แคปเอาเลย อยู่ในนี้มีแน่นอน แคปได้แล้วเนาะครับเนาะ เห็นชัดบ่เนาะ แป๊บหนึ่งกระดาษมันหนาหน่อยครับ เห็นชัดบ่ เห็นเบิดทุกคนเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้อง มีโชคมีชัย โชคโชคมันหมาน ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อครับ สวัสดีครับ